สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องอ้อมแอมยูโรแยกข้าวหลามนะคะ พามาเบิ่งผักปลอดสารพิษค่ะ งามงามค่ะ ใส่ปุ๋ยหยังคะเนี่ย
เอาอันนี้เอาฉีดอันฮอร์โมนไข่ไหมจ้ะ
อ๋อ เพิ่นฉีดฮอร์โมนไข่นะคะเนี่ย ปลอดสารพิษนะคะ นี่จะเป็นกะหล่ำห่อจ้ะ อันนี้เป็นบรอกโคลี ยาวเลยค่ะ มาค่ะ มาเบิ่ง
นานทั้งหมดมันจะไม่งาม
<coughs> ค่ะ เพิ่นปลูกเป็นแถวเนาะค่ะ งามงามค่ะ ผักปลอดสารพิษ มาเบิ่งค่ะ เอาบรรยากาศมาให้เบิ่ง สะออนค่ะ ของอันนี้เป็นผักปลอดสารพิษของชาวบ้านนะคะ อยู่บ้านหนองคูเด้อค่ะ ตำบลหนองคูค่ะ สะออนผักเพิ่นค่ะ งามงาม อันนี้น่าจะเป็นแตงอีหยังจักอย่างนะคะ นี่เครือนะ งามอีหลีค่ะ นะคะ อันนี้เพิ่นกำลังแต้มนะคะ เพิ่งแต้ม อันนี้ก็เพิ่งแต้มค่ะ ตัวนี้จะเป็น น่าจะเป็นผักกาดค่ะ ผักกาดขาวเนาะ งามหลาย ดูค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวให้เบิ่งเรื่อยๆ เพิ่นอยู่ใกล้นี่ค่ะ ปลูกใกล้หนอง เป็นต้นบักฮุ่งนะคะ บักฮุ่ง บักฮุ่งกระดกค่ะ ย้อนแสงหน่อย ปลูกติดสาเลยค่ะ ของชาวบ้าน อันนี้ก็เพิ่งแต้ม น่าจะเพิ่งแต้มค่ะเนี่ย มาเบิ่ง <coughs> สะออนผักเพิ่นค่ะ โอ้ ผัก อันนี้น่าจะเป็น <coughs> ภาพบรรยากาศหนานผักมาให้เบิ่งนะคะ